เราเจอหลุมหลบภัยใต้มหาสมุทร ผมไม่ได้เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับภารกิจนี้ ขณะยืนอยู่บนระเบียงของเรือรบไร้ชื่อ ที่กำลังล่องลอยอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร แต่เป็นตอนที่ผม ตอบรับภารกิจนี้ เงินค่าตอบแทนมากมายเป็นสิ่งแรกที่ผมตกลงที่จะทำมัน แต่ยังไงก็เถอะ ทำไมพวกเขาเลือกผม พวกเรากำลังจะไปที่ไหน ทหารที่ดีต้องรู้จักหุบปาก ผมยังจำคำที่ผู้บังคับบัญชาตะโกนใส่หน้าผมแม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายสิบปี ใช่ การเป็นทหารที่ดี มันง่ายอย่างนั้นนั่นแหละ แค่ทำตามคำสั่ง โดยไม่ตั้งคำถามใดๆ ผมคิดว่าตัวเองทำสิ่งที่ดีมาตลอด แต่เส้นแบ่งระหว่างความดีและความชั่วก็ค่อยๆจางหายไป ตอนผมออกทำภารกิจภาคสนามครั้งแรก จะรู้พวกเขาบอกนาย ว่าจะคุยกับทหารคนอื่นในภารกิจนี้ แต่ช่วยบอกทีเถอะ ว่าผีหาซาตานตัวไหนวะที่ทำให้นายรับภารกิจนี้ ชายคนหนึ่งถามผม ในขณะที่ผมกำลังยืนเหม่อมองออกไปยังท้องทะเลสีครามที่ไร้จุดจบ เขาตัวใหญ่ แข็งแรง ดูเป็นทหารมากกว่าผมซะอีก เพียงแต่เครื่องแบบของเขาที่ไม่เหมือนใครในทีม มันตรงกับคุณสมบัติฉันนะ ผมตอบกลับ นายรู้ไหมว่าเราจะไปที่ไหน เขาถาม ผมส่ายหัว นั่นละมั้ง พวกเขาถึงเลือกนาย ฉันชื่ออูริช เป็นหัวหน้าทีมภารกิจนี้ ผมมองไปที่เขา เขาดูไม่เหมือนคนที่จะนำใครได้เลย เขาน่าจะเป็นพวกที่ใช้กำลังได้ดีกว่าสมองซะมากกว่า แต่ยังไง อายุของเขาก็มากพอที่จะเป็นหัวหน้าหน่วยได้ และยิ่งมองไปยังดวงตาที่แสนเย็นชาไร้อารมณ์ของเขา มันก็บอกผมได้ว่า ชายคนนี้ ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก ฉันชื่อชอน เดาว่านายกำลังจะบอกฉันว่าเราจะไปที่ไหน ใช่ ข้างล่างนี่ อูริชพูดพร้อมเอานิ้วชี้ลงไปยังพื้นน้ำสีคราม ผมหัวเราะเบาๆฉันไม่เคยทำงานใต้น้ำมาก่อน ถ้านายคิดว่าฉันทำได้ นายน่าจะเลือกคนผิดซะแล้วล่ะ เขาเสียยิ้มตอบกลับ ไม่ใช่ชอน เรากำลังจะลงลึก ลึกจนสุด ตรงก้นมหาสมุทรเลยล่ะ ต้องยอมรับว่าชายคนนี้ ทำให้ความสงสัยของผมพุ่งถึงขีดสุด ทำไมอ่ะ มีอะไรอยู่ข้างล่างนั้น นครแอตแลนติสแกละพวกจะอะไรซะอีกล่ะ อะไรนะ นครแอตแลนติส เมืองในตำนานเนี่ยนะ ล้อเล่นกันหรือเปล่า ก็ล้อเล่นนะสิ มันจะมีซะที่ไหนกันล่ะ นครแอตแลนติสที่เราจะลงไปสำรวจ มันคือหลุมหลบภัยขนาดใหญ่ ถูกสร้างขึ้นมาไม่นาน หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองจบ เพราะความกลัวจากสงครามนิวเคลียร์ที่จะตามมา พวกคนรวยต้องการหาที่ที่ทำให้พวกเขาปลอดภัย เลยมาลงเอยที่ใต้สมุทรแห่งนี้ ที่ที่เหมาะเหม็งที่สุด ก็แน่นอนว่าต้องเป็นความลับ มีเพียงเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลในยุคนั้นเพียงไม่กี่คนที่รู้เรื่องนี้ และความลับก็ได้ตามพวกเขาลงหลุมไปแล้ว มันอยู่เป็นความลับนานพอดู จนกระทั่งมีเอกสารรั่วไหลออกมา เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา กลายเป็นว่า เราไม่สามารถติดต่อผู้คนในหลุมหลบภัยนั่น มาตั้งแต่ยุค แปดสิบ แล้ว รวมทั้งมีหลักฐานปรากฏในเอกสารเหล่านั้น ว่ามีการขนเอาอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่ล้ำหน้าลงไปข้างล่างนั้นมากมาย นายพอจะจินตนาการออกหรือยัง ว่าพวกเขา กำลังทำอะไรอยู่ ไม่อะ ผมพูด นั่นแหละ คือภารกิจของเรา เราจะลงไป ไปทำให้สถานีส่งสัญญาณกลับมาทำงานอีกครั้ง แล้วก็ซ่อมแซม ฟื้นฟู และเก็บข้อมูลมันมาให้ได้มากที่สุด มีชายสองคนเดินมาทางเรา ทั้งคู่ดูเหมือนทหาร นี่เจคอบ และเบนจามิน พวกเขาคือสมาชิกในภารกิจนี้ร่วมกันกับเรา พวกเขาเป็นวิศวกรมือดีที่กองทัพส่งมา เมื่อเรือหยุด อูริชนำทางเราไปยังด้านข้างของเรือ ที่มีเรือรูปร่างแปลกๆจัดเตรียมเอาไว้ มันมีลักษณะเหมือนยานสำรวจดวงจันทร์มากกว่าจะเป็นเรือดำน้ำซะอีก เคยลงไปลึกขนาดนี้ไหม เจคอบถามพวกเราหลังจากที่เข้ามาข้างในจนหมด ผมส่ายหน้า เช่นเดียวกับเบนจามิน อันที่จริง พวกเราทั้งสี่คนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ต่างคน ต่างมีข้อมูลเกี่ยวกับภารกิจนี้อยู่เพียงเล็กน้อย ไม่มีใครรู้รายละเอียดทั้งหมดแม้กระทั่งหัวหน้าทีมอย่างยูริช ยานพาหนะที่พาเราลงสู่ก้นสมุทร ออกอาการสั่นเล็กน้อย หลังจากที่ถูกหย่อนลงไปบนผืนน้ำแต่ทันทีที่พวกเราถูกปกคลุมด้วยมวลน้ำ ความรู้สึกประหลาดก็เข้าปกคลุมพวกเราอย่างช้าๆ แสงแดดเบื้อง แสงแดดเบื้องบนค่อยๆจางหายกลายเป็นความมืดมิด แม้พวกเราจะพูดคุยกันสักเล็กน้อยเพื่อลดความตึงเครียด แต่ก็ทำได้ไม่นาน ภายในเรือดำน้ำรูปทรงประหลาดก็ตกอยู่ในความเงียบ เสียงเสียดสีกันภายนอกจากแรงดันน้ำมหาศาลทำผมเครียดออกมากๆจนกระทั่งความรู้สึกว่าเรือได้หยุดเคลื่อนไหว เพราะเราได้มาถึงก้นสมุทรเป็นที่เรียบร้อย เราน่าจะถึงแล้วล่ะ ผมพูด โอเคเจคอบ เริ่มขั้นตอนการเชื่อมต่อได้ ส่วนที่เหลือเตรียมอุปกรณ์และชุดให้พร้อม ฉันไม่อยากพวกเราโดนความดันน้ำฉีดร่างเป็นชิ้นๆได้เข้าประจำจุดชอน อูริชออกคำสั่ง ดูเหมือนว่าแรงดันข้างในบังเกอร์ยังดีอยู่นะ แต่ว่าระบบช่วยดำรงชีวิตเสียหายบางส่วน มีบางจุดเท่านั้นที่มีออกซิเจน เราอาจจะซ่อมมันได้ ตอนนี้ ฉันไม่ขอมั่นใจอะไรทั้งนั้น เจคอบพูด แล้วสิ่งมีชีวิตล่ะ มีสัญญาณไหม อูริชถาม ตอบตอนนี้ยังไม่ได้หัวหน้า แต่ถ้าไม่มีออกซิเจน อะไรมันจะไปอยู่ได้ล่ะ โอเค งั้นคอยจับตาดูต่อไป หูของผมเจ็บทันทีที่ประตูเปิดออก ผมยกปืนขึ้นในท่าเตรียมยิง ก่อนจะเดินเข้าไปข้างใน แอตแลนติส ชื่อของบังเกอร์กึ่งสถานีนี้พิมพ์ติดอยู่บนผนังสูงเหนือศีรษะ ภายใน กำลังอยู่ในโหมดฉุกเฉิน มีไฟสีแดงเต็มไปหมด สงสัยอาจจะเกิดจากแผ่นดินไหวของภูเขาไฟใต้ดิน ที่เหลือตามผมมาติดๆขณะที่พวกเราออกจากห้อง airlock เราก็พบว่าข้างในมันถูกตกแต่งอย่างปราณีตคล้ายกับโรงแรมในยุค ห้าสิบ มากกว่าจะเป็นหลุมหลบภัย แม้ว่าผนังจะถูกทำมาจากเหล็กแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าพวกเขาพยายามอย่างมากที่จะทำให้ที่นี่ดูเหมือนบ้านมากที่สุด ตามสองข้างทางเต็มไปด้วยประตูเหล็กที่มีหมายเลขและตัวอักษรติดอยู่อย่างง่ายๆระหว่างประตูแต่ละบานของผู้ที่น่าจะอาศัยอยู่ที่นี่ ส่วนใหญ่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์และนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ฉันไม่เห็นอะไรเลย เบนจามินพูด ฉันก็เหมือนกัน คอมพิวเตอร์น่าจะอยู่ชั้น เจ็ด เอช ห้องควบคุมก็น่าจะอยู่แถวนั้นแหละ แถวตรงกลางของที่นี่ ฉันว่า เราควรไปซ่อมระบบดำรงชีวิตก่อน มันน่าจะอยู่ชั้น สาม สี่ อูริชพูด การตกแต่งของที่นี่ทำให้ดูอึมครึมมากกว่าจะดูเหมือนบ้านซะอีก ผมคิดว่าน่าจะเป็นเวลาที่เปลี่ยนไป ทำให้รู้สึกว่า เหมือนกำลังเดินในสุสานมากกว่า เจอแล้ว เบนจามินพูดในขณะที่เราเปิดประตูไปยังห้องระบบดำรงชีวิต ห้องนี้ดูแตกต่างจากห้องอื่นๆโดยสิ้นเชิง ในนี้มีเครื่องผลิตออกซิเจนจากน้ำที่ทำให้ที่นี่มีอากาศหายใจอย่างไม่จำกัด อีกทั้งยังมีแผนที่ก็สถานที่แห่งนี้ด้วย ไม่มีสัญญาณก็สิ่งมีชีวิตเลย ฉันว่าตอนนี้พวกเราปลอดภัย เบนจามินพูด ผมลดปืนลงเล็กน้อยแต่ก็อยู่ในท่าเตรียมระวัง น่าจะซ่อมไม่ยากนะ ทำไม มันเกิดมีใครบางคน ตั้งใจทำลายมัน แต่ก็ทำแบบรีบๆเบนจามินพูดด้วยความสงสัย เอาล่ะรีบซ่อมมาได้แล้ว นายอยู่ตรงนี้คนเดียวได้นะเบนจามิน อูริชถาม เบนจามินผงกหัว เอาล่ะ ที่เหลือไปก็ได้แล้ว เราทิ้งวิศวกรคนหนึ่งไว้และมุ่งหน้าไปยังห้องควบคุม ถ้าที่นี่มันมืด แต่ไม่เคยมีใครออกไป แล้วศพมันไปอยู่ไหนหมด ผมถาม ใครบอกพวกเขาไม่เคยออกไป พวกเขาอาจจะหนีไปนานแล้ว และหลบพ้นเรดาร์ อูริชตอบ ระหว่างทาง ผมจะโง่เข้าไปดูห้องที่ประตูเปิดค้างไว้อยู่ มันมีทั้งห้องนอน ห้องทำงาน ทุกอย่างเหมือนเคยมีคนอยู่เมื่อไม่นาน มีของใช้ส่วนตัวมากมายหลงเหลืออยู่ ราวกับผู้คนที่อยู่ในนี้กล้าที่จะทิ้งพวกมันเอาไว้ตอนที่พวกเขาออกไป หรือว่าพวกเขารีบจนไม่มีเวลาเอาของพวกนี้ติดตัวไป เราใช้เวลาเดินทางไปถึงส่วนกลางของที่นี่ มันกว้างใหญ่มาก น่าจะจุคนได้ราวๆห้าร้อยคนเป็นอย่างน้อย แต่ทำไมผู้คนเหล่านี้ถึงหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย เราเดินมาจนถึงประตูห้องห้องหนึ่งที่มีตัวอักษรด้านหน้าแตกต่างจากห้องอื่น มันเขียนไว้ว่า ห้องทดลอง เราควรเข้าไปดูดีไหม ผมถาม เอาไว้ก่อน เราต้องรีบไปซ่อมระบบคอมเพื่ออัปโหลดข้อมูล อูริชตอบ เมื่อเราเดินต่อไปจนถึงห้องควบคุม เราก็พบว่าห้องมันถูกปิดสนิท มีใครบางคนอยากให้พวกเราเข้าไปข้างใน เจคอบพูดในขณะที่นั่งลง หยิบเอาอุปกรณ์บางอย่างออกมาจากกระเป๋า แต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันขอเวลาสิบนาที งั้นระหว่างนี้เราเข้าไปดูห้องทดลองก่อนก็แล้วกัน อาจจะมีข้อมูลอะไรดีๆอยู่ในนั้นก็ได้ อูริชพูด ผมและอูริชเดินกลับไปที่ห้องทดลอง เมื่อเปิดประตูเข้าไป ข้างในนี้มันกว้างใหญ่มาก มีโต๊ะแถวยาวหลายตัวที่มีอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ตั้งเรียงรายอยู่เต็มไปหมด และพวกเราไม่รู้จักแม้แต่ชิ้นเดียว มีเครื่องพิมพ์ดีดอยู่สองสามชิ้นที่ดูเหมือนคอมพิวเตอร์เก่าๆ น่าจะไว้พิมพ์ข้อความเท่านั้น ผมสังเกตเห็นว่ามีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติอยู่บนโต๊ะ มีก้อนเนื้อบางอย่างที่ถูกฝาพลาสติกครอบเอาไว้ อูริชมัวแต่เก็บเอาเอกสารต่างๆ ในขณะที่ผมเดินเข้าไปใกล้เจ้าก้อนเนื้อนั้น เมื่อเปิดออกดู ผมก็ต้องถอยหลังพังงะ เพราะว่าข้างในมันคือร่างของสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ผมไม่เคยเห็นเลย มันมีขนาดเท่าฝ่ามือมนุษย์ ตัวซีด ผิวเนียน บนตัวของมันมีรูจำนวนมาก ฟันของมันแหลมคม ยาว มันมีสี่ขา ตัวหนา และมีกระดูกเล็กๆงอกออกมา มันดูแหลมคม นอกจากนั้นแล้ว ตามตัวของมันก็มีรูมากมายที่คล้ายกับเหงือกปลา มันทำผมกลัว แต่ที่ทำให้ผมกลัวมากกว่า นั่นคือรูกระสุนที่อยู่ตามตัวของมัน มันเจาะทะลุเข้าเพียงไม่กี่นิ้ว เนื่องจากผิวหนังที่หนา แต่นั่นไม่ใช่สาเหตุที่มันนอนแน่นิ่งในตอนนี้ แต่น่าจะเป็นแผลทะลุขนาดใหญ่ตรงบริเวณหน้าท้อง ที่ผมเองก็ยังไม่รู้เลยเป็นเพราะอะไร นี่มัน ตัวบ้าอะไรวะ ผมอุทานด้วยความกลัว อูริชหันกลับมา มือยังคงถือกระดาษจำนวนมาก สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสับสนหลังจากได้เห็นเจ้าสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดนี้ แต่เขาดูไม่ตกใจเลย เฮ้ชอน ฟังนี่สิ วันที่สิบเก้าตุลาคม ปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปด พวกรันเนอร์บุกทะลุเข้ามาอย่าง sector A และ B เราทำการปิดพวกมันเอาไว้ แต่คงต้านได้ไม่นาน ระเบิด missile ทำได้แค่ให้พวกมันช้าลง ปืนไฟฟ้าพิสูจน์ได้ว่าสามารถกำจัดพวกมันได้ แต่เพียงเล็กน้อย เรามีเพียงกระบอกเดียวเท่านั้นในสถานี เราไม่คิดว่าจะต้านมันได้ เราเก็บกู้ซากของมันมาตัวหนึ่ง จากการตรวจสอบเบื้องต้น พวกมันสามารถกรองออกซิเจนโดยตรงผ่านเหงือกที่มีมากมายของมัน พวกมันมีผิวหนังที่หนาและกระดูกที่แข็งแรงเกินกว่าจะทำลายได้ เฮ้ย ฟังนี่สิ พวกมันจะหนีแค่ในตอนที่ผู้พิทักษ์ปรากฏตัวเท่านั้น เท่าที่เรารู้ตอนนี้ มีแค่หนึ่งตนเท่านั้น เราต้องรีบอพยพทุกคนออกไปจากที่นี่ อูริชอ่านจบและมองมาที่ผม ผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์คืออะไรวะ ฉันก็ไม่รู้อะแต่ว่าเราก่อนที่ผมจะพูดจบ เสียงของพัดลมก็ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ เสียงจากวิทยุสื่อสารของเราดังขึ้น
เฮ้นี่เบนจามินนะ ฉันซ่อมระบบดำรงชีพได้แล้ว แต่อย่าเพิ่งถอดหน้ากาก มันต้องใช้เวลาอีกสองสามนาที อากาศที่จะสามารถหายใจได้
โอเคดีมากเบนจามิน เสร็จแล้วมาเจอกันที่ห้องควบคุม อูริชตอบกลับ เราเดินกลับไปที่เจคอบที่เพิ่งจะเปิดประตูสำเร็จ ข้างในมันเป็นห้องทรงวงกลม ที่มีอุปกรณ์วิทยุสื่อสารจำนวนมากและคอนโซลที่ใช้ในการควบคุมระบบต่างๆผมเดินไป ก็สะดุดเข้ากับเศษอะไรบางอย่าง ที่เหมือนกับไม้ตกอยู่บนพื้นจำนวนมาก ผมก้มตัวลงไปหยิบ ก็ต้องพบว่ามันไม่ใช่ไม้ แต่ว่ามัน คือเศษของกระดูกที่แตกหัก มันคือกระดูกของมนุษย์ เอ่อทุกคน ฉันว่า ฉันเจอคนที่อยู่ที่นี่แล้วล่ะ อะไรนะ เจคอบอุทานด้วยความตกใจ ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ พวกมันคงจะตายไปนานแล้ว รีบไปเชื่อมต่อคอมอัปโหลดข้อมูลและหนีออกจากที่นี่กันเถอะ เจคอบทำการอัปโหลดข้อมูลกับอูริช ในขณะที่ผมเฝ้าต้นทางเอาไว้ ผมเอาแต่คิดถึงเจ้าตัวประหลาดนั่น ถ้าตามที่อูริชอ่าน พวกมัน ต้องอยู่ที่นี่มานานกว่านั้น และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆทำไมเจ้าตัวบนโต๊ะถึงไม่เน่าสลายไปสักที แล้วตัวอื่นๆมันไปอยู่ไหนกันหมด และใครคือผู้พิทักษ์ ผมอ่านเอกสารที่อูริชนำติดตัวมา และข้อมูลที่ทำให้ผมสนใจมากที่สุดอยู่ในหน้าสุดท้าย สามสิบตุลาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด พวกมันทำลายระบบเตือนภัยของเรา ผู้รอดชีวิตเหลือเพียงแค่ไม่กี่คน และยังคงไปไหนไม่ได้ เราพยายามส่งสัญญาณขึ้นไปข้างบน แต่ก็ไม่มีสัญญาณตอบรับ ทางรอดเดียวที่เรามีคือต้องปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้ทั่วสถานี แม้จะฆ่าพวกมันไม่ได้ แต่ก็ทำให้พวกมันหมดสติ วิศวกรของพวกเรากำลังไปทำลายเครื่องกรองออกซิเจน ห้องควบคุมเข้าสู่โหมด backup หวังว่าพวกเราจะปลอดภัยจนกว่าความช่วยเหลือจะมาถึง เมื่อดูจากกระดูกบนพื้น ความช่วยเหลือ คงมาไม่ถึง เสียงวิทยุดังขึ้น
ฮัลโหล มีอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่ ฉัน ฉันได้ยินมันน่ะ พวกมันอยู่ในกำแพง
เสียงของเบนจามินตะโกนอย่างตื่นกลัว พูดอะไรของนาย อูริชถาม
ฉันไม่รู้ แต่ทันทีที่มีออกซิเจน ฉันเริ่มได้ยินเสียงทุบจากข้างในห้องที่ถูกล็อก ทีแรก ฉันคิดว่าเสียงท่อหรือว่าอะไรสักอย่าง แต่พอมันเริ่มส่งเสียงคำรามขึ้น ฉันว่า ฉันว่าไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้พระเจ้า นี่มัน ตัวอะไรวะ
เบนจามิน เบนจามิน ชอน นายมากับฉัน เราต้องไปช่วยเบนจามิน อูริชออกคำสั่ง แต่ก่อนที่เราจะขยับ เสียงคำรามจากทางทางเดินก็ดังขึ้น มันดังมายังทางของเรา ทันใดนั้น รูมากมายก็ปรากฏบนผนัง ก่อนจะทะลุเข้ามา และสิ่งที่ออกมา มันคือสัตว์ประหลาด และมันวิ่งตรงมายังทางพวกเรา ยิงสกัดมันเอาไว้ อูริชและผมยกปืนขึ้นไปยังเหล่าสัตว์ประหลาดที่กำลังกรูกันออกมา เหงื่อของมันกระพือขึ้นลงราวกับกำลังสูดเอาออกซิเจนเข้าเต็มปอด พวกมันมาจากไหนวะ อาวุธของเราดูทรงพลังมากกว่าคนที่อยู่อาศัยก่อนหน้านั้นมาก ทำไมช่วยชะลอพวกมันให้ช้าลง พวกบ้านี่มันมากเกินไป ไกลเสร็จหรือยังโว้ยเจคอบ อูริชตะโกนด้วยความโกรธ กำลังอัพโหลดอยู่ เอาละ รีบเดี๋ยวออกจากที่นี่กันเถอะ เจคอบตะโกน พวกเราถูกไล่ล่ามาติดๆอูริชที่ยิงจนหมดแม็กถูกหนึ่งในพวกมันจู่โจมในจังหวะที่กำลังใส่กระสุน ด้วยพลังกัดเพียงครั้งเดียวก็ทำให้แขนของอูริชขาดออกจากกัน เขาร้องด้วยความเจ็บปวดและล้มลงกับพื้น ผมวิ่งกลับไปช่วยเขา ทันใดนั้นพวกมันทุกตัวก็ต่างหยุดนิ่ง เพียงไม่กี่อึดใจความเงียบก็เข้าปกคลุม เสียงขู่คำรามมาเยือกเย็นและทุ้มต่ำดังมาจากโถงทางเดิน เสียงมันคล้ายมนุษย์ที่กำลังเจ็บปวดและโกรธแค้น เพียงครั้งเดียวก็ทำให้เหล่าสัตว์ประหลาดวิ่งหนีกลับเข้ารูอย่างกระเจิดกระเจิง เกิดอะไรขึ้นนะ เจคอบถาม ผู้พิทักษ์ ผมตอบ อูริชพยายามห้ามเลือดที่ไหลไม่หยุด รีบหนีออกไปจากที่นี่กันเถอะ เราพากันไปที่ห้อง airlock โดยมีแผนที่จะทำลายระบบดำรงชีพก่อนจะหนีออกไป ขณะที่เรามาถึงเราก็พบรอยเลือดที่ลากเป็นทาง เดาว่าน่าจะเป็นของเบนจามิน พวกมันหนีไปไหนกัน ผมถาม ทุกอย่างเต็มไปด้วยความเงียบ พวกเราหยุดเดินเพราะกลัวว่าเจ้าพวกสัตว์ประหลาดมันจะได้ยินเสียงฝีเท้าของเรา จนกระทั่ง เสียงฉีกเนื้อก็ดังมาจากห้อง airlock เราตามเสียงนั้นไป ก็พบว่า ร่างของเจ้าตัวประหลาดจำนวนมากถูกฉีกกระชากออกเป็นชิ้นๆโดยฝีมือของร่างคล้ายมนุษย์ตัวสูงใหญ่ ที่กำลังหันหลังให้เรา ผู้พิทักษ์ มันกำลังถือซากของเจ้าตัวประหลาดไว้ในมือ ในปากของมันก็เคี้ยวชิ้นส่วนของเจ้าตัวประหลาดนั้น เจคอบยกปืนขึ้นเล็งไปที่มัน แม้ผมจะส่งสัญญาณว่าไม่มีประโยชน์ ทันใดนั้น เหมือนมันจะสัมผัสได้ถึงการมีอยู่พวกเรา ผู้พิทักษ์หันหน้ามาทางเรา เผยเห็นใบหน้าที่มีดวงตาสีดำขนาดใหญ่ เขี้ยวแหลมคม ร่างกายสีดำที่ปกคลุมด้วยเส้นเลือดสีแดงปูดโปนไปทั่วตัว มันส่งเสียงคำรามในขณะที่ฉีกร่างของสัตว์ประหลาดออกจากกัน ก่อนที่มัน จะวิ่งมาทางเรา เจคอบยกปืนขึ้นและกระหน่ำยิงไปที่มัน ในขณะที่ผมและอูริชต่างล่าถอย เจคอบ ให้ตายเถอะหนีได้แล้วนะ แต่เขากลับตัวแข็งทื่อด้วยความกลัว นิ้วของเขาเหนี่ยวไกปืนจนกระสุนหมด ก่อนที่มือของผู้พิทักษ์จะจับเขายกขึ้นเหนือพื้น ด้วยแรงเพียงเล็กน้อยมันฉีกร่างของเจคอบจนขาดครึ่งราวกับฉีกกระดาษ ทำให้รู้แล้วว่าในนี้ไม่มีใครช่วยเราได้ และเราคือเหยื่อที่ต้องหนีจากนักล่าที่อันตรายที่สุด เราไม่สามารถหนีผู้พิทักษ์ได้ เรารู้แก่ใจดี อาการของอูริชย่ำแย่เต็มที่ เขาเสียเลือดมาก ขณะที่เราผ่านห้องห้องหนึ่งเขาจับมือผมด้วยแขนข้างที่เหลือ ฉัน คงไม่รอดชอน นายหนีไป ไปบอกพวกเขา ให้ระเบิดที่นี่แม่งทิ้งซะ ก่อนที่เขาจะเอื้อมหยิบปืนพกออกมา แต่เขาไม่ได้ยิงไปที่มัน เขายิงเพื่อล่อความสนใจของมันต่างหาก ไป วิ่ง ไม่ต้องห่วงฉัน นั่นคือคำพูดสุดท้ายของเขา ผู้พิทักษ์เดินเข้ามาทางเขา นั่นเป็นโอกาสที่ผมจะได้วิ่งกลับไปที่ห้อง airlock นั่นคือทางรอดเดียวที่ผมมี แต่ก็แลกด้วยชีวิตของอูริช ผมเข้าไปยังเรือดำน้ำ พยายามเต็มที่ด้วยความรู้น้อยนิดในการทำให้มันติด และเคลื่อนที่ ผมมองกลับไปที่แอตแลนติสอีกครั้ง ผมจะไม่มีวันลืมสถานที่แห่งนี้ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ เมื่อผมกลับขึ้นเรือ ผมกลัวที่จะต้องรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นข้างล่างนั่น แต่พวกเขาไม่ว่าอะไรและจ่ายค่าตอบแทนให้ผมตามที่ตกลง ข้อมูลที่ได้ยังคงเป็นความลับที่แม้แต่ผมก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆมันแลกด้วยชีวิตของอูริช เจคอบและเบนจามิน ผมแนะนำให้พวกเขาทิ้งระเบิดทำลายสถานที่แห่งนั้นทิ้งซะ ผมไม่รู้ว่าพวกเขาจะเอาด้วยกับผมหรือเปล่า หรือแผนการต่อไปในอนาคต พวกเขาจะส่งใครลงไปทิ้งชีวิตข้างล่างนั้นอีกไหม แต่ที่แน่ๆเราไปปลุกสิ่งมีชีวิตที่อันตราย สิ่งมีชีวิตที่ไม่ควรถูกค้นพบ และถ้ามันขึ้นมายังโลกของเรา จุดจบของมวลมนุษยชาติ คงอีกไม่ไกล